มาพบกับเว็บตูนฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดในสยาม ซึ่งซีซั่น1ได้ทิ้งปมมาไว้ได้น่าติดตามมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นสไตล์ดราม่าคอมเมดี้ย้อนยุค ที่ตัวเอกอย่างพรินซ์ดารา LGBT ชื่อดังที่จู่ๆก็ตื่นมาในยุคปลายกรุงธนบุรี สลับร่างเป็นท่านขุนวรเดช ความป่วนมันฮาสวยเลิศเชิดจึงบังเกิด เป็นท่านขุนที่ fierce ที่สุดในสยาม พรินซ์ก็ได้พบเจอกับคนรอบตัวของวรเดชอย่างหม่อมโกศลที่หล่อเท่ bad boy สุดๆ และเขาก็เป็นคนรักลับๆของวรเดชตัวจริงเสียด้วยสองคนนี้ก็จะมีนิสัยที่ต่างกันสุดขั้ว โกศลก็จะมาแนวร้ายๆ แต่ว่ารักนะ ส่วนวรเดชตัวจริงเขาก็เป็นคนที่ใจดีน่ารักสุดๆ การมาของพรินซ์กับการกระทำเปิ่นๆเลยทำให้โกศลเนี่ยดูยิ่งสนใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก ก็จะมีฉากให้ฟินจิกหมอนกันทั่วหน้า เป็นคู่ที่ต่างกันแต่อยู่ด้วยกันแล้วลงตัวสุดๆไปเลย แต่การรักเพศเดียวกันในยุคก่อนก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องห้ามผิดจารีต ไม่ว่ายุคไหนการรักเพศเดียวกันก็ยังต้องมีอุปสรรค สาวสวยสุดเลิศอย่างเธอก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ วรเดชีเธอก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเรื่องความรัก หาหนทางกลับบ้าน อีกทั้งยังต้องไปพัวพันกับบุคคลสำคัญอย่างพระชัยเชษฐ์ที่มีศักดิ์เป็นน้องของหม่อมโกศล สมเด็จพระชัยเชษฐ์เนี่ยเขาเป็นกษัตริย์เด็ก เปรียบเสมือนหุ่นเชิดไม่กล้าตัดสินใจอะไร แต่การมาของพรินซ์ในร่างขุนวรเดชเหมือนเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์พี่น้องระหว่างโกศลและพระชัยเชษฐ์เหมือนเขาก็ช่วยสอนให้น้องมีความมั่นใจกล้าตัดสินใจอะไรมากขึ้น และในซีซั่น2 นี้เราก็จะได้รู้ว่าวรเดชเนี่ยเขามีแผนการบางอย่างนะคะ ที่จะเสริมกำลังให้กับพระชัยเชษฐ์อีกทั้งยังมีตัวละครปริศนาใหม่ๆ ที่จะปรากฏตัว มีบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่จะมาทำให้เรื่องราวมันซับซ้อน และขัดขวางแผนการของทีมวรเดชีพรินซ์ที่ก็ต้องไขปริศนานะคะว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ในอีกยุค วรเดชตัวจริงเขามีแผนอะไร การไปยุ่งกับอดีตจะมีผลถึงอนาคตยังไงบ้างนะ แล้วความรักของวรเดชและโกศลเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรอีกหรือเปล่านะ บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้งานภาพสวย รายละเอียดจัดเต็ม เสื้อผ้าหน้าผมแบบร้องว้าวเลยนะ เนื้อเรื่องน่าติดตาม ตลกมันฮาครบรส แม้ว่าธีมของเรื่องเนี่ยจะเป็นแนว comedy แต่ก็แทรกประเด็นหนักๆได้อย่างลงตัว อ่านไปแล้วก็อินมากเลยนะ แถมยังเป็นฝีมือคนไทยอีกต่างหาก แล้วอย่างนี้จะพลาดได้ยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยอ่านนะคะ ก็ไปตามอ่านกันยาวๆรวดเดียวเลยนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับซีซั่นที่ 2 ได้ทางเว็บตูนเลย ใครที่อ่านไปแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะคะ แชร์ไปป้ายยาให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยอ่านเว็บตูนเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปอ่านกันเลยนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ